กับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครอยู่เมืองนอร์เวย์ จากพ่อแม่มา พบเงินไม่ถึงร้อยบาท จากคนที่รัก จำลามาหางานทำเหนื่อยยากเท่าใด ใช้เงินแลกเงินเช้าค่ำ แต่มันก็ช้ำทำมาหาได้ไม่พอ หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ ตกงานกี่ครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอ ไม่ท้อไม่ตรมไม่ ยังสู้ต่อไปนะอยู่เมืองนอกเนี่ย ถ้าไม่ทรหดจริงไม่อดทนจริงอะ ไม่ได้มาถึงทุกวันนี้ อืมพูดแค่นั้นแหละ ใครยืมเงินไปก็คืนด้วยนะนะ ถ้าสมมติคน คนอื่นยืมเงิน ไม่ต้องมาทวงที่นี่นะหรือว่าไม่ต้องมาส่งข้อความมาที่นี่ เพราะว่าทุกคน เข้าใจไหม ทุกคนมี อายุอาขัยแบบว่า ภาวะทุกคน เขาเรียกเองวะ ทุกคนน่ะ ตอนยืมไม่ได้รู้กับใครนะเพราะว่าตอนทวงเลยรู้จักเหมือนเนี่ยมามันก็ไม่ใช่ มันแต่เรื่องของตัวเองก็จะปวดกะโหลกอยู่แล้วเนี่ย เข้าใจไหม จากแดนบ้านมาแล้วก็มาวุ่นวายก็อย่าง เค้กอันนี้เป็นนั่นนั่นนะคะนี่เป็นนั่น ขนมชั้นแต่ไม่โชคจะมานั่นให้ดูนะ มันเหมือนข้าวปาดเลยเนาะแต่ตอนนี้จะมาตักอันนี้ให้ดูก่อน ตักอัน จากแดนอีสานบ้าน แต่ว่าตักอันนี้ให้เบิ่งก่อนเลย ไม่ชอบทำมานั่นทำต้มยำ ก็จะกินกับแฟนนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะมาดูใกล้ๆไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูต้มยำตักต้มยำดีกว่าเนาะเพราะเป็นการเสียเวลามัวจะเบาเลยมันลืมร้องเพลงพุ่นนะ ไม่เหรอ จะมาตักต้มยำมาเป็นอย่างไรชีวิต หมุนไปหมุนมา ข้างนอกก็แดดดีแต่ว่าหนาว ไม่ชอบก็จะมาตักต้มยำไม่ใช่อะไรเนี่ย โอ้แดดมาส่องหน้า เพราะมันยังไม่เดือดพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็ไม่เดือดเรา อันนี้เหมือนข้าวปาดเลยนะเหมือนข้าวปาดแต่มันไม่ใช่ข้าวปาดนะ มันเป็นขนมชั้นอะแต่ทำผิดนิดหน่อยเพราะว่าแม่โชค เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ชอบอันใส่น้ำเยอะไปหน่อย แบบว่าน้ำใบเตยเสียดายมันอะเลย ใส่หมดแล้วทีนี้ ขนมชั้นมันมันรสชาติดีนะแต่ว่า มันคือเข้าปากเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องโมท้องเดียวกันเนาะเดี๋ยวเห็นไหม แต่มันเป็นขนมชั้นมันมันเป็นค่ะมันมันเป็นรสชาติขนมชั้นแหละเพราะมันแต่มันเป็นรสชาติใบเตยนะ เดี๋ยว กำลังจะนั่นให้ดูอยู่ มันเป็นชั้นไหมว่ามันเป็นชั้นเลย มันเหมือนขับป่าเลย มันทำผิดพลาดนิดหน่อยไม่อยากกินอยากกินต้มยำก่อนไง อืม มันจิ๋งเนี่ย อุ้ยอันนั้นมันจะจิกง่ายอยู่ อืมมันอร่อยอยู่ เห็นไหม มันแบบว่านี่มันเป็นส่วนที่เหลือไม่โชคก็เลยเอามาใส่นี่ เดี๋ยวจะมาตักอันนี้ให้ดูปิดกล้องก่อนเนาะ เห็นไหม เห็นบ่คะ <laughs> จะจิวางเลย ต้มยำ อยากจะคนให้ดู เห็นบ่ ต้มยำไก่ค่ะแม่โชคทำเสร็จแล้ว ก็จะกินกับแฟนนี่แหละไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอก ไม่ได้ใส่พริกอะไรลงไป